ฮัลโหล สวัสดีพี่น้องชาวกุ้งก้ามแดงทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านที่รับชมอยู่ที่ Facebook Page กุ้งก้ามแดงชลบุรีนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกท่านที่รับชมอยู่ที่ช่อง YouTube Dee Crayfish นะครับ วันนี้วันที่ 21 พฤษภาคม 2563 ครับ เรามีนัดกันทุก 3 วันนะครับ หลังจากวิดีโอนี้เราจะเจอกันอีกทีก็ 22 23 24 24 พฤษภานะครับ ทุกๆ 3 วันเราจะเจอกัน ผมจะมาพูดคุยกับคุณแล้วก็เล่าเรื่องนะครับของการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงให้คุณฟัง วันนี้พูดเรื่อง คุณควรถามพ่อค้า ก่อนว่าเขามารับซื้อคุณได้กี่กิโล หลายคนทราบดีว่ามีพ่อค้ารับซื้อกุ้งก้ามแดง แล้วก็ตั้งใจที่จะเลี้ยงกุ้งก้ามแดงเพื่อส่งป้อนให้กับตลาด เพื่อส่งป้อนให้กับพ่อค้า พ่อค้าบอกเลี้ยงเลย รับซื้อ แต่สิ่งที่เราพลาดคือบางทีเราลืมถามเขาว่ากี่กิโลเขาถึงจะมาซื้อได้ครับ อันนี้สำคัญนะครับ บางคนเลี้ยงแล้วได้จำนวนที่มันไม่พอ พ่อค้าอยู่คนละจังหวัดอย่างเช่นผม ผมก็ว่าบางทีพ่อค้าคนอื่นด้วยซ้ำนะครับ ที่เขาอยู่คนละจังหวัดกับคุณ แล้วเขาไปซื้อคุณเนี่ย มันต้องมี limit มันไม่ใช่มี limit มันถึงว่ามันต้องมี จำนวนสตาร์ทเริ่มต้นว่าเท่าไหร่เขาถึงจะไปได้นะครับ บางคนรู้แค่ว่ามีพ่อค้า แล้วรู้แค่ว่า เราจะเลี้ยงเพื่อส่งพ่อค้าคนนี้เพื่อส่งพ่อค้าคนนั้น รู้แค่ว่ามีที่ส่ง แต่ไม่ได้ถามเขาว่า กี่กิโลเขาถึงจะมาได้ กรณีที่คุณไปส่งเขาไม่ได้นะ กรณีที่คุณจะต้องให้เขามาซื้อถึงหน้าบ่อเนี่ย คุณต้องถามเขานะครับ เพราะว่า ระยะทางบางที 50 กิโลพ่อค้าบางคนบอกว่าโอเคฉันจะถ้าอยู่จังหวัดเดียวกัน 10-20 โลอาจจะไปได้ใช่ไหมหรือถ้าอยู่ข้ามคนละอำเภอคนละจังหวัดมันอาจจะต้องเป็น 50 โลนะถึงจะไปได้ หรืออยู่คนละภาคเลย อยู่พ่อค้าอยู่ภาคตะวันออกคุณอยู่ภาคอีสานเงี้ยอยู่คนละภาคเลยมันอาจจะต้อง100 กิโลนะถึงจะไปได้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเมื่อคุณผลิตได้ไม่พอ พ่อค้าเขาจะไม่ไปนะครับ หลายคนเคยอกหักเรื่องนี้มาแล้วนะครับ คุณลองไปถามคนเก่าๆที่เคยเลี้ยงนะครับ เคยอกหักเจอเรื่องนี้มาแล้ว เลี้ยงแล้วปรากฏว่าถึงเวลาขายพ่อค้ามาซื้อไม่ได้ครับจำนวนที่คุณมีมันไม่พอต่อการเดินทางครับ ขาดทุนทุกประตูนะฮะคือถ้ามีน้อยๆแล้วให้พ่อค้าสตาร์ทรถไปหาคุณเนี่ยขาดทุนทุกประตูครับ นะครับ เพราะว่า กำไรของการซื้อขายกุ้งก้ามแดงอ่ะ ไม่เยอะหรอกครับไม่เยอะนะบางทีโลนึงสัก 40-50 แล้วต้นทุนนะครับต้นทุนในการบริหารจัดการ ต้องไปซื้อใช่ไหมแล้วซื้อมามีตายบ้างแล้วต้องโอ้โหแบบมันมีต้นทุนในการบริหารจัดการนะครับ ก็สรุปตามนั้นนะ สรุปตามนั้นนะครับ คือ การวางแผนคือสิ่งที่ดีผมบอกอยู่เสมอๆนะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกษตร ก็ควรวางแผนรวมถึงกุ้งก้ามแดงคุณก็ต้องวางแผนนะครับก่อนเลี้ยงก่อนนะผมใช้คำว่าก่อนนะ อย่าเพิ่งเลี้ยงแล้วแบบ เกิดปัญหาแล้วเอ้ยพี่มาซื้อหนูหน่อยพี่มาซื้อหนูหน่อย มันไปกันไม่ได้จริงๆนะครับต้องก่อนเลี้ยงเลยนะครับก่อนที่คุณจะขุดบ่อก่อนที่คุณจะสร้างบ่อก่อนที่คุณจะเริ่มเลี้ยงกุ้งเนี่ยคุณต้องถามพ่อค้าก่อน พี่หนูอยู่สุพรรณกี่กิโลพี่ถึงจะมาได้ถ้าพ่อค้าบอก50กิโลคุณก็กะไปสิว่าพื้นที่เท่าไหร่ที่คุณจะสามารถเลี้ยงกุ้งได้50กิโลพื้นที่1งานบ่อ1งานผมอยู่ในบ่อกุ้งนะครับผมอยู่ในบ่อกุ้งบ่อกุ้งนี้ก็1งานแค่นั้นนะฮะไม่ได้ใหญ่ แต่ว่ามี3บ่อ ไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่เพราะว่าพื้นที่ไม่ค่อยมีนะฮะ เป็นภูเขาด้วยมันไม่ได้เป็นทุ่งนา <laughs> ถ้าเป็นทุ่งนาแล้วผมจะขุดให้เกลี้ยงจ้ะ <laughs> โอเคไหมโอเคไหมคุณต้องถามพ่อค้านะครับ ได้ใจความประมาณนี้นะครับถ้าคุณชื่นชอบก็อย่าลืมถ้าดูที่ Facebook กด ถูกใจที่ Facebook ให้ด้วยถ้าคุณดูที่ YouTube ก็กดติดตามไว้นะครับเราเจอกันทุกๆ3วันกับกุ้งก้ามแดงชลบุรี Dee Crayfish ถ้าคุณอยากเลี้ยงกุ้งก็ทักหาผมได้อยากขายกุ้งทักหาผมได้ถ้าผมไปซื้อได้ผมไปซื้อให้นะครับ คอมเมนต์ก็ได้เบอร์โทรผมก็ 087-666-1778 LINE ผมก็ deecrayfish นะครับ ID Line ก็ DEE แล้วก็คำว่า crayfish CRAYFISH นะครับ โอเคนะขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงกุ้งขอให้คุณประสบผลสำเร็จขอให้ร่ำรวยจากการเลี้ยงกุ้งนะครับสวัสดีครับ